สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้นะครับมีรถสีสวยนะครับเพิ่งขัดสีเสร็จนะครับนี่ปั่นแบบเนื้อเดิมเลยนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนิยมนะครับใครที่หารถไว้ไปตัดหญ้าไปใช้งานในครัวเรือนของเรานะครับเป็นรถปีใหม่ๆนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีชุดใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพรวนนะครับตรงรุ่นนะครับ ดี เอช สองสองห้า ซี Heavy นะครับรถคันนี้นะครับผมรวมตรวจเช็คสภาพนะครับรวมเก็บสีคันล่างรวมเปลี่ยนถ่ายนะครับแถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับดูครับสภาพยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถใช้งานน้อยมากครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวให้มือกล้องพาชม นะครับ ตัวนี้คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับฝาเกียร์ไม่เคยเปิดนะครับนี่ดู mark นะครับเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับครับ เดิมๆทุกจุดนะครับดูสภาพยางครับ อ่ะดูสภาพยางนะครับสภาพยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยางหน้าก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดิมๆมาคู่ตัวรถครับดูครับใช้งานน้อยนะครับอ่าตัวนี้นะครับใหม่แท้ๆครับ รถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดูท้ายครับให้ดูท้ายก่อนนะครับก่อนที่ผมจะขับรีวิวใครอยากดูรีวิวก็ดูภาพด้านล่างได้นะครับผมทำเป็นภาพสอง สอง step ไว้ให้ดูนะครับชุดท้ายสวยนะครับดูฝั่งขวามือครับของตัวรถ พวกแผ่นหลังคาเนี่ยพวกนี้มาเดิมๆทั้งหมดนะครับเดิมๆทั้งหมดถือว่าสวยเลยนะครับใครที่ได้ไปนะครับ เหมาะเลยครับสำหรับตัดหญ้าลุยสวนนะครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับอะไหล่ก็ส่วนมากใช้ด้วยกันกับสามสิบหกครับอ่ะเชิญชมนะครับรีวิวการทำงานนะครับตัวนี้ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ปี ห้าเจ็ด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ แน่นมาก อันนี้แบบไม่แบบไม่เร่งเครื่องนะฮะ หางขึ้นลงนะครับปกติ เฟืองทงเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ อ่า หลายๆท่านอาจจะสงสัยทำไมนัดไม่เอาไปดันเหมือนเดิมนะครับไม่ไปรีวิวเหมือนเดิมนะครับคือรถผมเนี่ยคือสภาพมันพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับเราดูอย่างนี้นะครับเราก็สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะครับไม่มาดูรถก็ชัดเจนเหมือนเดิมครับอันนี้คือระบบ โฟร์ wheel นะครับ โฟวิวทำงานปกตินะครับเดี๋ยวดูเพลาปั่นท้ายครับ อ่าเดี๋ยวผมให้เช็คโฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ พี ที โอ จะมีสองรอบปั่นนะครับห้าร้อยสี่สิบนะครับกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบชั่วโมงไมล์การทำงานนะครับขึ้นปกตินะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ อ่ะดูโฟวิวกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูโฟวิวนะครับดูล้อนะครับ อันนี้วิธีเช็คโฟอีก หนึ่งอย่างนะครับที่เราเช็คนะครับด้วยหมูชิดๆนะครับ แบตมาเดิมๆครับรถสีเครื่องเดิมๆนะครับ น้ำนะครับ ชัดเจนนะครับน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องนะครับ mark เดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ จิ๊บ ท่านใดสนใจนะครับราคานี้คุ้มมากนะครับสามอ่าสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเป็นรุ่น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี รถจดปีห้าเจ็ดครับเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับหรือว่าเพื่อนๆทางติดตามทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็สามารถจัดส่งให้ได้เช่นกันสนใจติดต่อมานะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาวัยหลังคนสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแจ่มจันทร์นั้นจ้ากินใจมองไปแล้วก็ดูความอันฝืนไปคงน่าแจกลานนาไปนาปันปัวพันลายเองแม่ห้างมหาเสน่ห์ว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้นอไอายคิดต่อจอจังสาวแม่ห่าง คนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาและเจอแล้วนางนั้นเคยเคยแผ่วเคยอ่อนก็พอ